สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ สำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่กรมส่งเสริมการเรียนรู้ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2566 พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นำผู้บริหารกระทรวงศึกษาธิการ ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมกิจกรรมสท.จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ ถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวาคม 2566 ในโอกาสนี้ทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้นำโดยว่าที่ร้อยเอกวิสารปัญญชุน รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ รักษาราชการแทนอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้นำคณะผู้บริหารข้าราชการ บุคลากรส่วนกลาง และผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรและนักศึกษาในสังกัด เข้าร่วมณบริเวณกระทรวงศึกษาธิการ สำหรับการบำเพ็ญประโยชน์มีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาจำนวน 4 แห่งดังนี้ค่ะ บริเวณพื้นที่ด้านในกระทรวงศึกษาธิการ บริเวณพื้นที่โดยรอบกระทรวงศึกษาธิการ พื้นที่วัดโสมนัสราชวรวิหาร รวมไปถึงพื้นที่วัดกำแพง ชุมชน และสถานศึกษาใกล้เคียงค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กรุงเทพมหานคร ได้ร่วมกิจกรรมสท.จิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันที่ 5 ธันวาคม 2566 ณ วัดกำแพงบางขุนเทียน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อปลูกฝังขัดเกลาจิตใจ และสร้างจิตสำนึกที่ดีในด้านความสามัคคี ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ การแบ่งปัน และการช่วยเหลือผู้อื่น โดยไม่หวังผลหรือผลประโยชน์ตอบแทน ให้กับลูกเสือเนตรนารียุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์ นักศึกษาวิชาทหาร อาสาสมัคร ข้าราชการ และบุคลากรของกระทรวงศึกษาธิการ รวมไปถึงสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และสังคม รวมไปถึงมุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาและเยาวชนได้รับการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม ระเบียบวินัยความซื่อสัตย์สุจริต และมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบไปด้วยสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กรุงเทพมหานคร ผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรและนักศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้เขตทุ่งครุ บางขุนเทียน บางแค บางบอน ภาษีเจริญ ราชบูรณะ หนองแขม และจอมทอง รวมไปถึงม.1 รอ.ชุมชนวัดกำแพง และจิตอาสา 904 พระราชทาน รวมจำนวน 130 คนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้